สวัสดีค่ะสวนอิงฟ้าอิงจันทร์ต้นไม้ออนไลน์กับฝ้ายรมชลีค่ะวันนี้นะคะฝ้ายจะมาแนะนำการดูแลต้นออมชมพู สำหรับออมชมพูนะคะสวนเรานะคะทำการขยายพันธุ์เองปักชำเองรดน้ำเองดูแลเองแพ็คไม้เองส่งไม้เองขายไม้เองนะคะเราทำทุกอย่างเองหมดเลยนะคะวันนี้นะคะฝ้ายจะมาแนะนำวิธีการดูแลออมชมพูแบบง่ายๆสไตล์สวนอิงฟ้าอิงจันทร์นะคะทีนี้วิธีการดูแลเป็นยังไงนะคะมาดูกันเลย นี่เป็นต้นออมชมพูนะคะเป็นไซส์กระถาง6นิ้วนะคะ สังเกตนะคะออมชมพูลักษณะเด่นของเขานะคะเวลาเขาขึ้นมานะคะใบเขาก็จะม้วนๆคลี่ๆบิดๆงอๆอย่างนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นปกติของเขานะคะ ใบใหม่หรือยอดอ่อนใหม่นะคะที่ออกมาค่ะสีเขาก็จะชมพูเข้มหน่อยนะคะอันนี้นี่มีแบบว่าติดด่างบ้างนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะนี่ติดแบบเขียวนะอันนี้กลายมานิดหนึ่ง ในส่วนของลำต้นของเขานะคะพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะลำต้นของเขาจะยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ สามารถยาวได้ถึง2เมตรเลยนะคะนี่ ในการขยายพันธุ์ออมชมพูแบบสวนของอิงฟ้านะคะเราจะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะก็คือการวางข้อนั่นเอง นี่ปักชำทำข้อนะคะ เนี่ยพอเขามีตัวนี้ที่ไหลออกมาเรื่อยๆนะคะเราก็ตัด ชึบ ชึบนะคะแล้วก็ไปปักชำนะคะ อันนี้คือวิธีการชำของที่สวนเรานะ การชำแบบวางข้อแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับการทำจำนวนในปริมาณที่เยอะนะคะแต่ว่าโตจะช้ากว่าแต่ถ้าเราทำยอดนะคะปักชำยอดนะคะ อันนี้เป็นยอดนะเราตัดตรงนี้ นะคะแล้วก็ไปปักชำนี่ยอดเนี่ยเขาก็จะแทงออกมาซึ่งมันจะเร็วกว่าทำข้อแน่นอน สำหรับสีของออมชมพูนะคะสีอ่อนสีจะเข้มนะพอเลี้ยงไปนะคะ สีมันจะค่อยออกเขียวๆนะคะอันนี้ถือว่าปกตินะคะแต่ถ้าเราไม่ชอบนะคะรู้สึกว่ามันขัดจังเลยขัดหูขัดตานะเราสามารถริดใบทิ้งได้จริงๆการที่เราริดใบออมชมพูออกนะจะทำให้ต้นแตกได้เยอะนะคะไม่ต้องห่วงเลยยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะออมชมพูเขามี skill ในการเอาตัวรอดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยขออย่างเดียวว่าให้รดน้ำต้องน้ำไหลออกก้นกระถาง 2แดดร่มรำไรนะอากาศถ่ายเทสะดวกนะแดดเนี่ยแดดเช้าก็ได้ 2-3 ชั่วโมงต่อวันนะคะสีเขาจะสดแต่ถ้าแสงแดดน้อยนะคะอาจจะทำให้ก้านของเขานะคะยืดขึ้นมาได้แต่ถ้าโดนแสงแดดเยอะหน่อยนะก้านเขาก็จะพอดีตัวนะคะในกรณีที่เราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เลี้ยงแบบปล่อยๆนะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะอันนี้เขาไหลนะคะอันนี้จะเป็นส่วนลำต้นนะคะนี่ก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะในกรณีสารอาหารนี่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วในกรณีที่สารอาหารไม่เพียงพอนะคะใบก็จะหงิกๆม้วนๆแบบนี้แหละ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าปกตินะ อาจจะหงิกหงิกก่อนตอนแรกเขาออกเขาก็จะหงิก แต่ถ้าเขาขาดสารอาหารเนี้ยเขาก็จะใบเขาก็จะเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่อันนี้เขาแตกนะ พอดีว่าเขาอะ ไหลไปจากกระถางอื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปแทงในแทงมานี่ได้สองต้นแล้วนะคะ เราก็สามารถตัดนะคะ เอาไปปักชำได้เลยนะ เลี้ยงก็ง่าย ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ สีก็สวยสดนะคะ โรคภัยก็ไม่ค่อยมีใครมากวนนะคะ สำหรับเครื่องปลูกของต้นออมชมพูนะคะ เราจะใช้กาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ เท่านั้นเอง แค่นี้จริงๆ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ เราก็จะใช้ออสโมโคสนะคะ สูตร 16 16 ก็ได้ 13 13 ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกนะคะ มีอะไรก็ใส่แบบนั้นนะ เขาเลี้ยงง่ายจริงๆ แต่ที่สำคัญที่ไฟนะคะ ก็คือการรดน้ำนะ คือรดน้ำก็รดให้ชุ่ม รดให้น้ำไหลออกก้นกระถางนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่รากแทงกระถางขนาดนี้แล้วทำยังไง คือเขาจะบอกแม่จ๋าแม่จ๋าเปลี่ยนกระถางให้หนูเถอะนะคะ อันนี้เขาไหลออกมานะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ สังเกตนะเนี่ยอันนี้ต้นนี้นะคะ ถ้ายอดบนรู้สึกใบเขาเล็กลงนะคะ แสดงว่าอาหารไม่พอ นะคะ ถ้ายอดมันเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่นี้ยังได้อยู่นะ น้องสวยอยู่นะคะ นี่เอาไปนะคะ จับขึ้นหลักปักเสานะ วางดีๆเป็นที่เป็นทางสวยนะเนี่ย อ๋อไม่ธรรมดานะออมชมพูเนี่ยสีสดนะคะ ตอนนี้เราถ่ายตอนช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ แสงธรรมชาติไม่ได้นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตอนนี้นะคะ น่ารักนะเนี่ยฟอร์มที่ไฟขายก็จะเป็นไซส์นี้แหละค่ะ ไซส์นี้ไฟจะขายอยู่150โอ้ ถูกจังเลย <laughs> ถูกไปไหม อ๋อเดี๋ยวขึ้นราคาให้ก็ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะออมชมพูของฝ้ายนะคะ กระถางขนาดกระถาง4 นิ้วนะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าได้ไปนะคะต้นนี้ได้ไปแล้วเราอยากจะให้เขาใหญ่ขึ้นก็เปลี่ยนกระถางค่ะ จาก4เปลี่ยนไป6 นิ้วได้เลย เปลี่ยนเป็น6เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ยิ่งเปลี่ยนยิ่งโตยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เด็ดเขาถ้าเกิดใบไหนเขียวไม่สวยงามนะคะ ก็เด็ดทิ้งได้เลย นะ การขยายพันธุ์ของต้นออมชมพูนะคะ จะเป็นการแตกหน่อค่ะ การแตกหน่อออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นข้อนะคะ ไหลขึ้นมาอย่างนี้ ในกรณีที่ต้นเนี่ยเขามีความสูงนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์โดยการ ตัดยอดค่ะ เอากรรไกรตัดตรงนี้นะคะ หรือวางข้อก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยาก ให้มีจำนวนเยอะขึ้น นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มที่อายุเยอะพอสมควรนะคะ ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ถ้าต้นเขาใหญ่เรื่อยๆนะคะ เราสามารถเอาหลักมาให้เขาเกาะนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีที่หลักเกาะนะคะ เขาก็จะเอนล้มนะคะ หรือใบบนจะเล็กลงเรื่อยๆค่ะ ในการขยายพันธุ์ของที่สวนนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์โดยการวางข้อนะคะ ตัดข้อเขาออกมานะคะ ปักใส่ขุยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็รอยอดใหม่แทงออกมาได้เลย หรืออีกวิธีการหนึ่งค่ะ คือการตัดยอดนะคะ ก็เอายอดมาปักชำ นี่เป็นยอดของเขา เป็นยอดนะคะ ยอดจะโตเร็วกว่าข้อนะคะ เพราะข้อจะต้องรอแตกกิ่งใหม่ค่ะ ต้องรอแตกใหม่ แต่ถ้ายอดอะเขาก็จะไปได้เร็วกว่า รากก็จะเดินเร็วกว่านะคะ โอเค อันนี้เป็นวิธีการดูแลออมชมพูแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆสไตล์สวนอิงฟ้าอิงจันทร์นะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปหรือคลิปต่อไปนะคะ ฝ้ายก็จะมาแนะนำในเรื่องของการ ขยายพันธุ์ต้นออมชมพูนั่นเองนะคะ
กดไลค์ กด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ